คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังสวมบทบาทที่ไม่ใช่ของตัวเอง เหมือนกำลังใส่เสื้อผ้าที่ไม่ใช่ไซส์เรา แต่ก็ต้องฝืนใส่ต่อไป เพราะทุกคนบอกว่ามันดูดีแล้ว ความรู้สึกอึดอัดที่เหมือนมีอะไรบางอย่างรัดแน่นอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา ทั้งที่มองไม่เห็น มันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ อาจจะเริ่มต้นจากสิ่งของธรรมดาๆอย่างถุงน่อง แต่ผมเชื่อว่าเมื่อฟังจบ คุณอาจจะมองเห็นสิ่งที่รัดตัวคุณอยู่ชัดขึ้น ลองจินตนาการภาพตามผมนะ ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน ในห้องโถงของปราสาทหินอันโออา แสงไฟจากคบเพลิงสาดส่องกระทบชุดเกราะของอัศวินที่ยืนเรียงราย กษัตริย์และเหล่าขุนนางกำลังสนทนากันด้วยซุ้มเสียงที่ก้องกังวาน ถ้าเรามองต่ำลงมาที่ช่วงขาของบุรุษผู้ทรงอำนาจเหล่านั้น เราจะพบกับสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดใจ สิ่งที่ห่อหุ้มเรียวขาอันแข็งแกร่งของพวกเขา ไม่ใช่กางเกงอย่างที่เราคุ้นเคย แต่มันคือถุงน่องที่ทออย่างประณีต อาจทำจากผ้าไหมหรือผ้าลินินเนื้อดี รัดรูป แนบไปกับกล้ามเนื้อทุกสัดส่วน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก ถุงน่องในยุคสมัยนั้น คือสัญลักษณ์ของความเป็นชาย คือเครื่องหมายของสถานะ คืออำนาจ สำหรับอัศวิน มันคือชั้นปกป้องที่อยู่ใต้ชุดเกราะเหล็กหนักอึ้ง สำหรับขุนนางและเชื้อพระวงศ์ มันคือเวทีสำหรับอวดความมั่งคั่งและสรีระที่สมบูรณ์แบบ ขาที่เรียวสวยได้รูปในถุงน่องสีสด คือเครื่องบ่งบอกว่าชายผู้นั้นไม่ได้ทำงานตรากตรำเหมือนชนชั้นล่าง เขาคือผู้มีอันจะกิน คือผู้มีอำนาจ มันคือความจริงที่ถูกลืมไปตามกาลเวลาว่าครั้งหนึ่ง ถุงน่องเคยเป็นของสำหรับผู้ชายเท่านั้น แล้วจุดพลิกผันมันเกิดขึ้นตอนไหน อะไรที่ทำให้สิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจชายชาตรี กลายมาเป็นของที่ผูกติดกับภาพของผู้หญิง อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน คำตอบไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ มันคือการเวลาและการเปลี่ยนแปลง เมื่อโลกเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม การผลิตกางเกงที่สวมใส่ง่ายและทนทานกว่า กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ชาย ส่วนถุงน่องที่ครั้งหนึ่งเคยสูงค่า ก็ค่อยๆถูกลดบทบาทลง จนกระทั่งการมาถึงของไนลอนในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ถุงน่องไนลอนที่บางเบาและราคาถูก กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความงามแบบผู้หญิงอย่างเต็มตัว เรื่องราวของถุงน่องมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์แฟชั่น แต่มันคือบทเรียนที่สะท้อนถึงชีวิตของเราได้อย่างน่าทึ่ง เพราะเราทุกคนต่างก็มีถุงน่องที่มองไม่เห็นสวมอยู่ มันคือบทบาท คือความคาดหวัง คือกฎเกณฑ์ที่สังคม พ่อแม่ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองกำหนดขึ้นมาแล้วสวมมันให้กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถุงน่องที่ชื่อว่าเป็นลูกที่ดีที่ต้องเดินตามเส้นทางที่พ่อแม่ขีดไว้ ถุงน่องที่ชื่อว่าพนักงานที่สมบูรณ์แบบที่ต้องทำงานหนักห้ามแสดงความอ่อนแอ ถุงน่องที่ชื่อว่าผู้ชายต้องเข้มแข็งหรือผู้หญิงต้องอ่อนหวาน แรกๆ เราอาจจะรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่นานวันเข้าก็เริ่มชินกับมัน จนลืมไปแล้วว่าขาที่แท้จริงของเรา ตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเดินเราวิ่ง เราใช้ชีวิตไปพร้อมกับถุงน่องที่มองไม่เห็นเหล่านี้ โดยไม่เคยตั้งคำถามว่าเราสวมมันไปเพื่ออะไร และใครเป็นคนบอกให้เราสวม เรื่องของอัศวินในวันนั้น สอนเราว่าทุกสิ่งที่เราสวมใส่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ความคิดหรือบทบาท มันเคยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป้าหมายบางอย่างเสมอ แต่เมื่อเวลาเปลี่ยน เป้าหมายนั้นอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เคยปกป้องเราอาจกลายเป็นสิ่งที่พันธนาการเรา สิ่งที่เคยแสดงถึงสถานะอาจกลายเป็นสิ่งที่บดบังตัวตนที่แท้จริง การเติบโตอาจไม่ใช่การพยายามหาถุงน่องที่สวยที่สุดมาสวมใส่ แต่คือการกล้าที่จะตั้งคำถามกับถุงน่องที่เราสวมอยู่ต่างหาก พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การฉีกถุงน่องที่สังคมสวมให้เราทิ้งไปในทันที แต่อยู่ที่การตระหนักรู้ว่าเรากำลังสวมมันอยู่ และอยู่ที่การยอมรับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะสวมมันต่อไป หรือจะค่อยๆถอดมันออก เพื่อให้ตัวตนของเราได้สัมผัสกับอิสรภาพอย่างแท้จริง ลองกลับมาสำรวจตัวเองดูสักนิดนะครับ วันนี้ถุงน่องที่คุณสวมอยู่ มันบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ และที่สำคัญกว่านั้น มันเป็นเรื่องที่คุณอยากจะเล่าจริง ๆ หรือเปล่า